ทีนี้รอกตกสวายกับตกปลาบึกพี่อ่ะมาเลยพี่ผมรวมทีเดียวเลยแล้วกันนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไซส์6,500ไซส์400ไซส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่รอกเบสแล้วกัน
ครับ
แต่ทีนี้มันก็อธิบายยากที่บางตัวมันมีหน่วงแม่เหล็กบางตัวไม่มีอ่ะบางรุ่นมันเหวี่ยงยากอีกอ่ะ
อ๋อครับจริงๆถ้ารอกตกปลาใหญ่เนี่ยจะระบบหน่วงนะครับก็จะไม่เป็นหน่วงแม่เหล็กอะ
อ๋ออย่างเงี้ย อ่ะ อืม
ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็น กดไปที่แกน spool เลยโดยตรงนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไซส์ 6,500 อย่างเช่นว่าพวกอาบูหรือว่ากากาต้าพวกนี้ก็ยังมีเม็ดหน่วงอยู่เม็ดหน่วงก็กางออกมาช่วยได้นะครับ
ยังช่วยได้ยังช่วยได้อยู่แล้ว
กางออกมาช่วยได้นั้นช่วยได้เยอะนะครับผมบอกเลย แล้วก็แต่ถ้าเป็นรอกตกปลาบึกอย่างพวกรอกริเวอร์แดกนะครับ
อืม
ที่มีการปรับแกน spool จูนดันแกน spool เอาไว้เนี่ยก็จริงๆตัวนั้นก็ตีง่ายนะครับมือใหม่หลายๆคนฝึกแป๊บเดียวก็ตีได้นะครับก็คือลองปรับไปที่กลางๆดูก่อนนะครับสมมติมันให้ตัวเลขมา10นะครับเราก็กลับปรับไปที่5ก่อนนะครับเพื่อที่จะลองดูก่อนว่าความลื่นความหนืดแค่นี้เหมาะกับตัวเราไหมพอตีได้ระยะแล้วพอตีได้แล้วเนี่ยอยากให้ระยะเพิ่มขึ้นก็คือคลายตัวดัน
อืม อืม
spool ออกมานะครับก็คือให้มันหน่วงน้อยลงอ่ะพูดง่ายๆครับ
อืม ก็คือมีผลหมดไหมพี่พวกจริงๆที่พี่บอกอะ น้ำหนักเหยื่อเป็นตัวกำหนดใช่ไหมฮะ ด้วยหรือเปล่า
ทั้งรอกทั้งคันทั้งสายคือทุกอย่างจะต้อง balance กันหมดนะครับ
อืม นี่มันยากไหมไม่อยู่ คือไม่รู้ไปสั่งของหรือไปซื้อของเนี่ยโดยคือไม่รู้แล้วกันใช่ไหมกลับมาผมเห็นเสร็จกันหมดกลับมาก็
ครับ
ขายทิ้งดีไหมไม่เหมาะกับผมเลยหรือไม่อะไรเลยตอนซื้อก็พยายามศึกษากันนิดนึงก่อนละกันแล้วก็ในกลุ่ม
ครับ ใช่ครับ
Facebook อ่ะหรือตามเพจของเราเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่หรือว่าจริงๆแอดมินตามกลุ่มต่างๆเขา
ครับ
นักตกปลาผมว่าดีนะพี่ขอความรู้เขาไปบอกเลยพี่มือใหม่อย่างเงี้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาก็ที่หลายท่านเนี่ยเข้าไปแนะนำนะอย่าใช้ความรู้สึกหรือว่าอย่าใช้ของที่ตัวเองมีเนี่ยเข้าไปแนะนำใช่ไหมเพราะว่าของตัวเองดีที่สุดใครจะใช้ต้องใช้อย่างเราอย่างอื่นไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมต้องบางทีต้องเห็นอกเห็นใจบางท่านมีเงินซื้อของหลักหมื่นสบายๆแต่บางท่านอยากแค่มาเริ่มเองหลักพันเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกโอ้หลักพันไม่มีหรอก
ครับ
ของงบตกปลาบึก 2,000 นะไม่มีอ่ะ 2,000 ไม่ได้มันก็ไม่ขนาดนั้นมั้ยใช่ไหมมันก็มีอะไรก็ลองตกกันไปก่อน
ครับ ครับ จริงๆมันก็มีครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะสู้ของราคาเป็นหมื่นไม่ได้นะครับเราต้องบอกกันไว้ตรงนี้
คุณภาพสู้ไม่ได้ ก็คือพอใช้ได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถูกใจค่อยกลับมาซื้อกันใหม่นะฮะ
ครับ
พอเบื้องต้นฮะก็ไปทำกันอย่างนี้แล้วกันนะครับ